อ้าวขออนุญาตอัดเป็นวิทยาทานนะ โอเค
แล้วทีนี้อาจารย์ตรวจแล้ว
อ้าวเดี๋ยวเล่าตั้งแต่ต้นเลย ก่อนมาหานี่เคยมาหาผมครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่อาจารย์ตรวจแล้วอาจารย์บอกว่ากระดูกมันหักแล้วก็เลยที่ปวด
อ๋อที่ผมดูทางในว่ากระดูกหัก
ที่หนูปวดใช่แล้วหนูปวดอ่ะแล้วหนูก็นอนปวด
แล้วไปไหนไปทำอะไรมากระดูกหัก
ที่เขาใช้วิชาแล้วเขาก็ดันกระดูกก็
ไปไหนมา
ที่สุพรรณที่ก่อนจะมาหาอาจารย์
ก่อนจะมาหาผมไปหาใครมา
ก่อนหาอาจารย์รอบแรก
ไปหาใครมาไม่ต้องบอกชื่อหรอก
ที่สุพรรณ
เขาเป็นใคร
ก็เป็นหมอน้ำมัน
เขาเป็นหมอน้ำมัน เป็นผู้ชายผู้หญิงบอกได้ไหม
ผู้ชาย
ผู้ชายอายุเยอะยัง
ชราภาพแล้ว
ไม่ต้องโอเคแล้วเขาทำอะไรให้
เขาก็ใช้วิชากระดูก
แขนเราเป็นอะไร
แขนหนูไม่ได้เป็นอะไรหนูปวดกล้ามเนื้อที่แขนเท่านั้น
เราปวดกล้ามเนื้อที่แขน
ใช่แต่ไม่ได้ปวดไหล่ไม่ได้อะไร
แล้วคุณลุงเขาทำให้
ใช่แล้วเขาบอกเนี่ยไหล่ด้วยนะ เขาก็มองมา
เขาก็หวังดีเรานั่นแหละ
ใช่แล้วเขาก็มาจับนิ้วเราหนูบอกนิ้วหนูก็ปวดแล้วเขาก็มาจับนิ้วกลายเป็นนิ้วหนูล็อก นิ้วก็ปวดเขาก็
ไง
จ้องนิ้วหนูแล้วเขาก็ทำ
ผมอยู่เป็นไหม
ขยับนิ้ว
ผมอยู่เป็นไหม
เขาก็ขยับนิ้วหนูเนี่ย
ทุกคนหวังดีมันอ่ะ <laughs> ผมไม่มีศัตรูมีแต่มิตร <laughs> อ้าวเขาหวังดีทำไงเขาหวังดียังไง
ขยับนิ้วหนูเนี่ย ขยับ ใช่เขาก็ขยับนิ้วหนูใหญ่เลย
ขยับนิ้วปุ๊บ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 
ก็หนูก็ปวดกว่าเดิมไงแล้วทุกวันนี้นิ้วหนูก็เป็นอย่างเงี้ยงอไม่ได้
อ้าวปวดประเดิม แล้วไหล่ทำอะไร
ไหล่เขาก็มาใช้วิชาแล้วก็มาควงไหล่หนู
เขาใช้วิชาอะไรนะ
กระดูกแตกที่ว่า
วิชากระดูกแตก
เขาบอกว่ายิ่งแตก
อะไรไปทำทำไมวิชากระดูกแตก
ก็ หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะทำหนูบอกว่าขอน้ำมันทาเฉย
นะ นี่คือวิชากระดูกแตก
ๆหนูขอน้ำมันทาเฉยๆหนูปวดกล้ามเนื้อแต่เขาใช้วิชากระดูกแตกกับหนูที่ว่า
อ๋อ
ความกระดูกแตกแล้วประสานกระดูกอ่ะแต่กลายเป็นว่า
อ๋อ
แล้วเขาก็มาควงกระดูกหนูไงควง แล้วก็กระลบดังกระลบหนูว่ากระดูกกู
แล้วเป็นไงรู้สึกเป็นไง
ก็ไหล่หนูติดเลยไง เนี่ยหนูยกไม่ขึ้นหนูเนี่ยปวดอยู่อย่างเงี้ย
นี่ดีนะ ดีพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ รู้จักประสบการณ์พี่นะ
เนี่ยแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย
ลายติดเลย
ใช่แล้วทีนี้พอไปโรงพยาบาลหมอก็ยิ่งไปทำใหญ่เลยเอาลองไต่แต่ยิ่งไต่ก็ยิ่งปวดยิ่งโอ้โหไม่ไหวเลยหนูก็เลยไม่ไปเลยอ่ะ
อ๋อพี่ก็ไปโรงพยาบาลอีกทีนึง
ไปโรงพยาบาลแล้วพอไม่ไหว
หนักกว่าเดิมไหม
ปวดหนักกว่าเดิมเลยแล้วล้าวมานี่เลยอาจารย์
คุณหมอก็หวังดีแล้วเข้าใจไหม
ใช่แล้วทีนี้
เข้าใจ
รอบที่แล้วมาหาอาจารย์ดี
อ๋อผมเสกให้ทีนึงแล้วใช่ไหม
ที่ ใช่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ใช่อาจารย์บอกกระดูกแตกหนูอาจารย์เก่ง
ประสานให้ทีนึงแล้วใช่ไหม อ๋อ
หนูนึกเลยอาจารย์เก่ง
เก่งใช่ไหมโอ้โหวันนี้ต้องรีบทำให้ดีกว่าเดิม
เพราะว่า บอกว่ากระดูกแตก
ชอบมากเลยใครชมเนี่ย
ไม่บอกว่ากระดูกแตกเพราะว่า
อะไรยินทำไงจะ
ไม่มีใครทักว่ากระดูกแตกเพราะว่าการกระดูกนั่นมันกรอบมันต้องแตกแหละความรู้สึกหนูนะ
วันนี้มาซ้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่ทีนี้อาจารย์บอกกระดูกมันแตกไม่ปวดหนูก็นอนปวดนอนตะแคงซ้ายอ่ะ
กำลังฟิตอยากจะทำเลย ฟิตเนสเต็มที่เลย
หนูนอนตะแคงซ้ายอาจารย์ มันก็ปวด
แล้วนี่จะให้ทำอะไรวันนี้
ปวดประสานเนี่ยอาจารย์ประสานแล้วหนูยกไม่ขึ้น
มา
ยก
วันนี้จะให้ซ้ำถูกต้องไหม
ใช่
ต้องไปชมเรานี่ไม่ทำนะ รู้จักไหม
ข้างเนี้ยแค่เป็นข้างเดียว
อยู่ไหนเดี๋ยวดูก่อน เอาตัวตรงๆนะ ขายืดตรงเลย วิชานี้เขาเรียกวิชาหัวเหล็ก ใครรู้จักวิชาหัวเหล็กไหม ปวดตรงนี้นะสังเกตให้ดีนะ
นี่เลย
ปวดตรงนี้นะ
ล้าวนี่เลย
นี่นะมือขวาล้าวนะ
ค่ะ
สังเกตนะ
ยันนี่เลย
เอาตัวตรง ตั้งใจว่าเราจะไปเกิดใหม่ <laughs> ตั้งใจว่าเราจะไปเกิดใหม่อันนี้พูดเล่นนะจะไปเกิดใหม่เดี๋ยวผมขออนุญาต เอามือเนี่ย ตบหัว3 ทีได้ไหม อนุญาตไหม อนุญาตไหม ตั้งใจนะ ผมจะตบหัวลง3 ทีนะ โอเคไหม
ไล่สิ่งชั่วร้าย
ก็ไม่รู้ ผมจะเสกให้หายอ่ะ เอาปะล่ะ
ค่ะค่ะ
ตั้งใจนะแล้วดูยกจะยกเอาก่อนทำยกดูที่จะปวดอยู่ไหม นี่ผมไม่ได้ทำพี่นะคนอื่นก็ทำพี่มานะผมช่วยให้ดีขึ้นแล้วนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตอนนี้ดีขนาดไหนลองดูดิ
ปวดแต่ยกอย่างนี้ปวด
โอเค
ใต้รักแร้แล้วก็ปวดนี่ปวด
อ้าว
ปวด
วิชาหัวเหล็ก วิชาหัวเหล็ก
อาจารย์จะตอบแรงนะ
เอ้า ไม่ต้องกลัว อนุญาตหรือเปล่าล่ะ
อนุญาตแต่หนูกลัวจะตบแรงนะ
เฮ้ยไม่ได้ดิมันต้องทำให้ ดีดิโอเคไหม ทนไหวเปล่าอ่ะ
ต้องระวัง
ให้เอาให้ ไปคิด
ตบแรงนะอาจารย์
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ เอาเบาๆก็ได้อ่ะเขาเรียกพลังจิต เราก็อาราธนาสมเด็จองค์ปฐมใช่ไหม เนี่ยทำแค่นี้ก็ได้อ่ะไม่ต้องแรงมาก
ใช่
เอานี่ตบเบาเนี่ย เอาเดี๋ยวดู เวียงมือเลย เป็นไงเวียงอีก ยกสูงอีก ดี ยกอีก
อยู่แค่นี้ค่ะปวดตรงนี้
ดีกว่าเดิมไหมล่ะ
ดีกว่าเดิมมากมากเลย
เห็นไหม ถ้าตบแรงหน่อยก็จะดีกว่าเดิม
มากเลยมากเลย
ให้เอาแรงอีกหน่อยไหมเพิ่มเลเวลไหม
มากเลยอาจารย์
มานี่
ยังขึ้นได้สูง
ที่อัดพลังไปหน่อยไหม
ปกติแค่นี้เอง ยังขึ้น
ดีขึ้นได้ไหม
ใช่ใช่ปวดตรงนี้อยู่
ดูหน่อย
เขา
ก้ม
อาจารย์ช่วยก็ต้องดูแลตัวเองด้วยไม่ใช่อาจารย์ช่วยตลอด
ใช่ใช่
อยู่ ที่การกินด้วย
อุ้ย หายแล้วนี่ลุกขึ้นดิ เพียงเลย เป็นไง
มันก็ดีกว่าเก่า แต่มันก็ยังมีปวดอยู่หน่อย
ดีไหม
ตรงนี้
เบาๆไม่เป็นไรแล้ว
แต่มันก็ดีกว่าเก่า
มา ลงมา
เพราะฉะนั้นทุบแรงมาก
เอา มันก็ดีนะเสกทั้งตัวเลย
แล้วก็
มันจะเหมือนปรับหัวใหม่เลยไง
จะได้หายใช่ไหมคะ
เสกทั้งสมองอะไรหมดเลย
ค่ะ
มันจะทำให้
ดีขึ้น
อะไรที่มันทับในสมองเราอ่ะมันจะได้โล่งรู้สึกตาโล่งไหมล่ะพี่ลองดูดิ
ค่ะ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 
พี่ลองรู้สึกดูหัวมันโล่งไหมมันหายเมื่อยหายปวดไหมล่ะ ดูคอเราอ่ะหัวเราอ่ะ
ดูดีขึ้นค่ะ
เห็นไหมบางคนไม่ก็แต่อย่าไปให้ใครตบนะไม่ได้นะมันต้องมีวิชาอาคมนะ
ไม่ใช่ส่งเดชนะ
ส่งเดชไม่ได้สิ ส่งเดชเราสุดเหมือนเราไปโดนมาเนี่ยสุดไหมล่ะมือจะหลุดไปข้างเลย หัวไหม หันหลังดีกว่าหันหลังหันหลังหันหลัง
พลัง
ดูที่โล่งไหม
กลับก่อนนะคะ กลับก่อนนะคะอาจารย์
ดีขึ้นมากเลยอ่ะ
ฮะ
กลับก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่
ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เยอะไงเล่าให้ผมฟัง
ดีดีดี
เยอะไงเล่า
ยกขึ้นแล้ว
สัมภาษณ์เอาสัมภาษณ์
ยกขึ้นได้สูงมากเลยอ่ะ
เอาให้สัมภาษณ์ชี้แจงสิเอา
ยกขึ้นได้สูงมากกว่าเดิมก็ตอนมาหรือยกได้แค่นี้เนี่ยยกขึ้นได้แค่นี้แหละแต่มันยังติดตรงนี้อยู่เนี่ยติดตรงนี้แต่ยกได้สูง ยกได้สูงกว่าเก่าอาจารย์เนี่ย
พอแล้ว
ติดตรงนี้
นี่จะทำให้หายเลยก็ได้กลัวไม่จับคุณ ไปทำชำระหนี้สงฆ์สัก200แล้วกัน
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วค่อยมาซ้ำใหม่
ค่ะ
วันไหนก็ได้นะ
ค่ะ แล้วอุทิศให้ใครคะอาจารย์
กับ องค์ปฐมท่านบอกมันเคยไปหักปีกนกในอดีตชาติน่ะ
อ๋อ
มันถึงเป็นอย่างนั้นอุทิศให้นกดีกว่าแล้วเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเนาะ
อ๋อ อุทิศให้นก
มีอะไรเนาะ ดีแล้วนะ
ค่ะอุทิศให้นก